สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกครั้งกับการก้าวสู่ปีที่ 23 ของรายการพบหมอศิริราชในปีใหม่ 2553 นี้ครับ
ผ่านมา 22 ปีสำหรับรายการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระทางการแพทย์และสุขภาพครับ
และเนื้อหาที่เราจะนำเสนอในปีนี้นะครับ เราได้เพิ่มเติมเนื้อหาสาระที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในวงกว้าง นวัตกรรมทางการแพทย์ ผลงานประดิษฐ์ผลงานวิจัยคิดค้นต่างๆ รวมถึงการให้บริการใหม่ๆ ในโรงพยาบาลศิริราช ยกตัวอย่างครับ ศูนย์นิทรลักษณ์ศิริราชหรือศิริราช Sleep Center ครับ
ที่ศูนย์นิทรลักษณ์ศิริราชเป็นศูนย์ที่ได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่นการตรวจสุขภาพการนอน การใช้คลื่นความถี่วิทยุเพื่อลดการบวมของเยื่อบุจมูก การผ่าตัดขากรรไกรบนและล่างเลื่อนมาทางด้านหน้า และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพการนอนของทุกๆคนครับ
ครับฟังแค่หัวข้อยังน่าสนใจขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามรับชมกันครับ
นอกจากศูนย์นิทรลักษณ์ศิริราชแล้วผมยังมีพิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ ที่บอกเล่าประวัติความเป็นมาและวิวัฒนาการทางการแพทย์ อาจารย์พอทราบไหมครับว่าในศิริราชมีพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดกี่แห่งครับ
เท่าที่ทราบที่เปิดให้ประชาชนเข้าชมได้มี 6 แห่งใช่ไหมครับ
ครับเนื่องจากว่ามีผู้เยี่ยมชมเข้ารับชมจำนวนมากนะครับจึงขออนุญาตมาเผยแพร่ให้ประชาชนทราบโดยทั่วไปครับ
ต้องติดตามรับชมกันนะครับ นอกจากนี้ครับรายการของเราอยากให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในการนำเสนอหัวข้อที่อยู่ในความสนใจ โดยส่งหัวข้อหรือว่ารายละเอียดของโรคที่ต้องการทราบมาตามที่อยู่นี้ได้ครับ
สำหรับผู้ส่งคำแนะนำ 100 ท่านแรกทางรายการจะจัดส่ง VCD รวมเรื่องพบหมอศิริราชให้ได้ไปรับชมกันนะครับ
รายการพบหมอศิริราชนะครับต้องการให้ก้าวที่ 23 เป็นการก้าวไปสู่ความเป็นเลิศทั้งในด้านเนื้อหาสาระที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพ
หัวข้อดีๆที่จะนำเสนอนั้นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกท่านนะครับที่จะส่งคำแนะนำมาทางรายการของเรานะครับ
ครับและในตอนต่อไปนะครับเตรียมพบกับเรื่องราวใกล้ตัวทั้งการดูแลสุขภาพการรักษานวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆที่สามารถรับชมกันได้ทั้งครอบครัวในรายการพบหมอศิริราชครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดต่อรายการพบหมอศิริราช สายงานสื่อสารองค์กร บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด ตู้ปน123ปนฝไทยประกันชีวิต กรุงเทพ10326